สวัสดีค่ะ วันนี้พาไทเกอร์มาเดินเล่นตอนเช้าค่ะ อากาศดีค่ะวันนี้ จะแวะ ปล่อยสัญลักษณ์ไปทั่ว ไทเกอร์จะชอบมาเดิน รับอากาศเย็นๆ สบายๆ วันนี้รู้สึกว่าอากาศดี นางก็จะชอบปล่อยสัญลักษณ์ตัวเอง วิ่งเหยาะๆ เป็นการออกกำลังกายค่ะ สำรวจไปทั่วๆ อ้าว เกทับอีกแล้ว วิ่งต่อ สวัสดีค่ะ